อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำหมานตอนบนครับที่ บ้านโป่งเบี้ย นะที่ตำบลน้ำหมานอำเภอเมืองเลยครับแหล่งท่องเที่ยวที่ว่ามีชื่อของจังหวัดเลยครับ กลุ่มแม่บ้านโป่งเบี้ยนะครับเขาก็ประกอบกิจการล่องแพขายอาหารมีบริการล่อง ทั้งหมดเนี่ย30 แพด้วยกัน แต่ว่าช่วงต้นเดือนมกราคมนะครับอ่างเก็บน้ำก็ประสบปัญหาภัยแล้งครับทำให้น้ำในอ่างเนี่ยมีปริมาณที่ลดลงนะฮะ
ค่ะนอกจากน้ำน้อยแล้วอยู่ในสภาพตื้นเขินด้วยอะค่ะก็เลยทำให้การท่องเที่ยวด้วยการล่องแพเป็นไปด้วยความลำบากนักท่องเที่ยวก็ลดลงไปค่ะประกอบกับแม้มาติดโควิด -19 ด้วย2 เดือนก็เลยยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีกนะคะนักท่องเที่ยวลดลงตามไปต่อๆกันไปค่ะน้ำในอ่างก็มีจำนวนน้อยด้วยถึงแม้ว่าอาจจะมีฝนตกลงมาบ้างแต่ว่าน้ำกลับไม่ไหลเข้าอ่างก็เลยยังไม่มีน้ำเข้ามาเติมในพื้นที่นะคะ นายทองวิจิตราปัญญาหัวหน้ากลุ่มแม่บ้านโป่งเบี้ยบอกว่ากิจการล่องแพและขายอาหารที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำหมานตอนบนเนี่ยค่ะเริ่มมีปัญหาเรื่องภัยแล้งแล้วก็น้ำลดลงตามลำดับก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวหายไปจนหมดเลยนะคะพอกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งกิจการแทบร้างเลยค่ะนักท่องเที่ยวน้อยมากยิ่งวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยค่ะคุณธีรเดชเงียบเหงาเลย
ครับ
เสาร์อาทิตย์อาจจะพอมีมาบ้างนะคะวันหยุดยาวอาจจะมีมาใช้บริการเที่ยวแพกันบ้าง 2-3 แพซึ่งถือว่าน้อยเดิมนี่ได้เป็น10อะค่ะก็เลยทำให้บรรยากาศในภาพรวมเนี่ยนะคะซบเซาไปตามๆกันทีนี้ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวมาใช้บริการกันนะคะผู้ประกอบการจะได้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวค่ะอ้าวไปเที่ยวกันได้นะคะที่บ้านโป่งเบี้ยค่ะ